ก็สวัสดีครับผมชยุต แก้วกลิ่นตำแหน่งปัจจุบันก็เป็น กรรมการผู้จัดการบริษัท Windows Design and Awning จัดทำสินค้า product ประเภทผ้าใบแรงดึงสูงและ ผ้าใบกันแดดกันฝนทุกประเภท ลูกค้าที่ที่ที่เราดูแลอยู่ก็คือ มีทั้ง Phuket พังงาภาคใต้ทั้งหมดภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงต่างประเทศด้วยครับ ก็ ที่ผ่านมาผม ทำงานเป็นลูกจ้าง มืออาชีพผมใช้คำว่าลูกจ้างมืออาชีพเพราะว่าผม เริ่มต้นเมื่อปีสองห้าสี่สองเมื่อผมเรียนจบวิศวกรรมศาสตร์ไฟฟ้ากำลังมาผมก็ได้มีโอกาสเริ่มงานกับองค์กรใหญ่ๆเช่น Tesco Lotus Central Festival และประมาณอีก สี่ห้า องค์กร ค่าเฉลี่ยขององค์กรก็ประมาณสามปี โจทย์ของผมก็คือสามปีผมจะเปลี่ยนงานครั้งหนึ่ง คำถามคือทำไมถึงได้มาเริ่มงานประเภทนี้ เพราะ จุดอิ่มตัวของคำว่าลูกจ้างมันจบเมื่อประมาณปีสองห้าห้าสาม ตลาดณขณะนั้นเราต้องมองว่าเราควรที่จะทำธุรกิจประเภทไหน ด้วยความ ด้วยประสบการณ์ล่าสุดของผมก็คือเป็นผู้จัดการภาคของมิสเตอร์เคอร์เทน ผมก็เลยมามองว่าตลาดผ้าม่านยังคงไปได้ในระดับหนึ่งแต่ตลาดที่น่าสนใจกว่าในขณะนั้นก็คือตลาดผ้าใบแรงดึงสูงหรือผ้าใบกันแดดกันฝนทุกประเภท หลังจากที่ได้ศึกษามาเป็นระยะเวลาหนึ่งก็มีความคิดที่ว่าเราควรจะเปิดบริษัทขายงานผ้าใบและผ้าม่านในขณะนั้น หลังจากที่ได้ศึกษาหาข้อมูลเปิดบริษัทก็เริ่มมีความคิดที่จะ หาทางลัดหรือโมเดลในการทำธุรกิจแบบฉบับของผมที่ผมคิด คือการเป็นตัวแทนให้กับยักษ์ใหญ่ของประเทศไทย ยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยในวงการผ้าใบแรงดึงสูงจะมีอยู่สามประเภท ผมเลือกที่จะจับกับบริษัทบริษัทหนึ่ง ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับเพราะว่าเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผมกับเขาก็ได้แยกทางกันผมก็มาเป็นผู้ผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไม่ได้เป็น dealer ให้กับใคร ดังนั้นถ้าถามว่าที่มาที่ไปคืออะไรหนึ่งความอิ่มตัวของคำว่าลูกจ้าง สอง ตลาดผ้าใบเป็นตลาดที่น่าสนใจคู่แข่งน้อย ใน Phuket มีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ในตลาดพรีเมียมนะครับ ผ้าใบแรงดึงสูงคือเอ่อเราใช้คำว่า โครงสร้างผ้าใบแรงดึงสูงหรือ tension membrane product ถามว่าผ้าใบแรงดึงสูงมันคืออะไร ผ้าใบแรงดึงสูงคือการออกแบบทางด้านงานสถาปัตย์ ที่ไม่ใช้เฟรมเหล็ก เราจะใช้ผ้าใบขึงอยู่กลางอากาศลอยลอยกลางอากาศ ถามว่ามันดีหรือมันไม่ดีกว่าโครงสร้างเหล็ก Metal Sheet คำตอบคือ มันเป็นนวัตกรรมใหม่ มันเป็นเทรนด์นิยม ทุกคนที่ทำโรงแรมใหม่ๆหรือทำศูนย์การค้าใหม่ๆมีความคิดที่จะทำผ้าใบประเภทนี้ ถามว่าทำไมถึงทำมันคือเทรนด์นิยม หนึ่งสวยกว่า สอง เบากว่า สาม ดูดีกว่า สี่ ราคาสูงกว่า แต่ราคาก็ไม่ใช่ประเด็นในการทำธุรกิจประเภท ศูนย์การค้าหรือโรงแรมหรู ปัจจัยที่สำคัญก็คือมันตอบโจทย์ได้ว่า โครงสร้างเหล็กและเมทัลชีทมันทำไม่ได้แต่ผ้าใบทำได้ เดี๋ยวนี้ผ้าใบแรงดึงสูงเรานิยมเอามาทำเป็นแลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คเช่นเป็นโดมใหญ่ๆเป็นผ้าใบใหญ่ๆให้ทุกคนสังเกตได้ตามศูนย์การค้า นะครับ คำตอบแรกก็คือหนึ่งผมเป็นคนพื้นเพที่ Phuket สอง ผมเปิดสาขาผมมี connection ที่ Phuket เป็นหลัก นี่คือจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจที่ Phuket แต่ธุรกิจผมไม่ได้หยุดอยู่ที่ Phuket แค่อย่างเดียว ผมมีตัวแทนจำหน่ายที่ต่างจังหวัดผมมี partner ซึ่งคอยออกแบบผ้าใบให้กับผม และคอยขายงานให้กับผมทั้งในกรุงเทพภาคกลางภาคอีสานและเมืองนอก ครับ การเริ่มต้นธุรกิจของผม อันดับแรกใจต้องพร้อมอันดับที่สอง มีความขยันเป็นที่ตั้ง อันดับสามต้องมีเครือข่ายและมีเพื่อนฝูง อันดับสี่ ต้องมีแหล่งเงินทุน ผมเข้าใจว่าในอดีตที่ผ่านมายกตัวอย่างอย่างผมแล้วกันนะครับผมเริ่มต้นจากการเปิดบริษัทใช้เงินประมาณ สองแสน บาท สองแสน บาทนี่คือ เป็นอาคารพาณิชย์ไม่มีป้าย หลังจากนั้นผ่านมาห้าปี ผมก็มีโชว์รูมของผม คำถามคือผมเจริญเติบโตมาได้ยังไงถึงได้มาอย่างนี้ด้วยเงินแค่ สองแสน บาท คำตอบก็คือที่ผมตอบไปตอนแรกอันดับแรกหนึ่งต้องมีความตั้งใจสองต้องมีความขยันสามต้องมีพรรคพวก นี่คือภาพรวมๆนะครับถามว่าผมลงทุนเกือบสิบล้านเนี่ยเอาเงินมาจากไหน นี่นะครับคือคือเอ่อตัวของคำตอบ เพื่อนความตั้งใจการขยันหางานและแหล่งเงินทุนแหล่งเงินทุนเนี่ยถามว่าวันนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะ เปิดธุรกิจสิบล้านอย่างผมได้หรือเปล่าถ้าเกิดพ่อแม่คุณรวยคุณทำได้แต่บังเอิญพ่อแม่ผมไม่รวยผมก็ต้องอาศัยจาก สี่ห้า ข้อที่ผมคิดเนี่ยครับในการทำธุรกิจ ถ้าถามว่าน้องๆ จะมองผมเป็นตัวอย่างหรือคิดจะทำธุรกิจแบบผมถามว่าตอนนี้ยังมีโอกาสไหมผมบอกได้เลยยังมีโอกาส คุณอาจจะคุณอาจจะใช้โมเดลธุรกิจแบบผมก็ได้เป็นเอ่อเขาเรียกเป็น dealer ให้กับยักษ์ใหญ่หนึ่งในสามของประเทศไทย พอคุณทำได้เสร็จคุณก็อาจจะแยกตัวมา ทุกอย่างผมว่าอยู่ที่ความคิดมันอยู่ที่ว่าคุณจะกล้าตัดสินใจจะเริ่มหรือเปล่า ถ้าคุณไม่กล้าเริ่มคุณก็ ไม่ประสบผลสำเร็จ ครับ การบริการของเราครอบคลุมพื้นที่ทุกจังหวัดในประเทศไทย และต่างประเทศ เรามีทีมงานผู้ชำนาญการซึ่งสามารถเดินทางไปต่างประเทศ ไปประชุมหรือไปติดตั้งงานได้ทุกมุมโลก การเลือกใช้ product ของเราอันดับแรกถ้าเรามองในรูปของผ้าใบแรงดึงสูงเราเลือกที่จะเป็นคู่ค้ากับ บริษัทเมเลอร์เป็นยักษ์ใหญ่ ของประเทศเยอรมันมีประวัติยาวนานทางด้านการผลิตผ้าใบมากกว่าร้อยปี เราเลือกผ้าใบเกรด A จากเยอรมัน สอง เราเลือกวัสดุที่ใช้ก็คือ Stainless Steel สามหนึ่งหก เป็นอุปกรณ์ส่วนประกอบของผ้าใบแรงดึงสูง อุปกรณ์ Stainless สามหนึ่งหก ให้นึกถึงบนเรือยอชต์สนิมไม่ขึ้น นะครับ สาม เราเลือกใช้เหล็กชุบ hot dip galvanize สำหรับทุกโครงการในประเทศไทย ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือ หนึ่ง สนิมไม่ขึ้นยาวนาน ยี่สิบ ปี จะเห็นได้ว่าเราเลือกทุกๆอย่างที่มีคุณภาพทั้งหมด และ สี่ เรามีการรับประกันที่ยาวนาน สิบ ปีถึง สิบห้า ปี ขึ้นอยู่กับวัสดุผ้าที่ใช้ และ ห้า สิ่งสำคัญที่สุด ของที่ผมพูดมาทั้งสี่อย่างก็คือผู้ออกแบบ ผมมีผู้ออกแบบที่เก่ง จะจะใช้คำว่าเก่งสุดในประเทศไทยก็ได้ณนาทีนี้ เขาชื่อคุณประโย เขาเป็นคนออกแบบสนามกีฬาหัวหมากณปัจจุบัน แล้วก็ออกแบบในส่วนของทางเดินสุวรรณภูมิทั้งหมด งานต่างๆ ที่เป็นผลงานการออกแบบสามารถติดตามดูได้ในเว็บไซต์นะครับ จะมีทั้งประเทศไทยทั้งเมืองนอกรวมๆกันไปครับ เรามีผลิตภัณฑ์ product ประมาณเกือบสิบลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นม่านม้วนมอเตอร์กันสาดอัตโนมัติแบบพับเก็บได้ งานกันสาดแนวดิ่งทั้งเป็นมอเตอร์หรือมือหมุน งานกันสาดแขนยื่นหรือมือหมุน และมีกันสาดนำเข้าอัตโนมัติที่นำเข้าจากตุรกีใหม่ล่าสุด ปัจจุบันนี้ใน Phuket ก็มีใช้ที่อมรีแค่ที่แรก นะครับ โอเคคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีครับคำว่าที่อื่นใน Phuket อาจจะมีอยู่อยู่สาม สามเอ่อปาร์ตี้สามคู่แข่งซึ่งรวมกับผม และถ้าหมายถึงประเทศไทยก็จะมีประมาณ สามถึงสี่ บริษัท ถามว่าทำไมต้องใช้ผม อันดับแรก ผมมีการรับประกันที่ยาวนานในส่วนของผ้าใบและ อุปกรณ์เหล็ก ไม่ขึ้นสนิม ยี่สิบ ปี ข้อสองเรามีการออกแบบที่ค่อนข้างทันสมัย เราออกแบบได้ตามที่สถาปนิกหรือผู้ว่าจ้าง ต้องการมาเลยว่าต้องการแบบคอนเซปต์ประเภทไหน นะครับ ข้อสามเราเรียกง่ายใช้คล่อง ถ้าเรียกชยุตเนี่ยไม่เกินวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ครับถึงหน้างานแน่ นี่คือข้อดีทั้งสามข้อของทางผม ปัจจุบันเนี่ยผลงานที่เป็นที่สุด มันตอบยากครับเพราะมันสุดหมดทุกงาน ไม่ว่าจะเป็นอาร์ตอาร์ตวิว สามพัน ตารางเมตรที่ตรงข้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ไม่ว่าจะเป็นบีไฮ มอ สามพัน ตารางเมตรที่ตรงเมืองทองธานีไม่ว่าจะเป็นหอประชุมพลเอกเปรมที่ตรงสะพานข้ามเกาะยอประมาณ สามพัน ตารางเมตร ทั้งสามอันเนี่ยถือว่าที่สุดละ แต่คิดว่าเร็วๆนี้ก็มีที่สุดกว่านั้นอีกก็คือที่ปากีสถานประมาณ สี่พัน ตารางเมตรตอนนี้รอติดตั้งอยู่ครับเดี๋ยวคงจะมีภาพมาให้ชมกัน แล้วก็ถามว่ามีสุดอีกไหม ถ้าลูกค้าผมใน Phuket เป็นโรงแรมสี่ดาวห้าดาวผมก็ว่าสุดแล้วครับ ซึ่งตอนนี้มีหกดาวด้วยก็คืออินเดียล่าก็เป็นลูกค้าผม ผมว่าก็นี่ก็น่าจะสุดอีกแล้ว สรุปผมว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะสิ้นสุดนะครับตราบใดก็ตามถ้าเรายังมีความฝันในการออกแบบอยู่ เป้าหมายที่จะพัฒนาต่อไปก็คือหนึ่ง ในส่วนของผ้าใบ เรายังคงดำเนินธุรกิจผ้าใบต่อต่อไปและพยายามที่จะสรรหา product ใหม่ๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเช่นปีนี้ผมมี product ใหม่ก็คือกันศาสตร์ที่นำเข้ามาจากตุรกี นะครับ ถามว่าผ้าใบจะมีตัวไหนอีก ขอเวลาไปทำการบ้านนิดนิดหนึ่งครับตอนนี้ ผมเชื่อว่าในไม่นานจะมี product ใหม่จากทางผมมาเล่นอีก ครับ อันดับแรก มันเป็นกันศาสตร์แบบอัตโนมัติที่ยื่นยื่นเข้ายื่นออกในเมืองไทยไม่มีผู้ผลิตคนไทยทั้งหมดผู้ผลิตส่วนใหญ่ในเมืองไทยต้องนำเข้าจากตุรกีเป็นหลัก ผมก็เป็นหนึ่งในผู้นำเข้ากลุ่มเหล่านั้น ครับ ถามว่ามันดีกว่ายังไง มันดีกว่าตรงที่เมืองไทยเขาทำไม่ได้ ถามว่าผมอยากทำได้ไหมก็อยากนะครับ อันดับแรกต้องมีความจริงใจในการทำธุรกิจ ตอบแบบแบบเออสั้นๆเลย ถ้าเรามีความจริงใจในการทำธุรกิจทุกอย่างมันจะตามมาเองครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ หลักการง่ายๆของการทำธุรกิจคือเมนเทนลูกค้าเก่าและหาลูกค้าใหม่ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ต้องใช้ความจริงใจเป็นหลัก ครับ ในแง่ของการบริหารธุรกิจหรือบริหารองค์กร ถามว่าทำไงบริหาร ลูกน้องให้อยู่กับเราไปนานๆ คำตอบก็คำตอบเดียวกันบริหารด้วยใจ ทำงานแบบพี่แบบน้อง เราอยู่ได้เขาอยู่ได้ แค่นี้ก็เกินพอแล้วครับ มันก็บริหารยากนะครับ บริหารเวลาเนี่ย อันดับแรก หนึ่งต้องให้เวลากับที่สำนักงานเป็นหลัก สองต้องให้เวลากับครอบครัวเป็นหลัก สามต้องให้เวลากับเพื่อนฝูงเป็นหลัก นี่คือสามอย่างที่ที่ผมแบ่งนะครับ บางครั้งก็มั่วกันอยู่ตรงนี้แหละครับ ไปไหนไม่ค่อยได้ <laughs> แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องให้ ครอบครัวและงานเป็นหลัก เพื่อนเนี่ยตอนนี้ต้องต้องลดลดลงมา จากสมัยก่อนเพื่อนเนี่ยจะเจอกันประมาณสัปดาห์หนึ่งสามวันถึงสี่วัน แต่เดี๋ยวนี้เพื่อนเหลือสัปดาห์ละวันครับ ต้องเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับงานและครอบครัว เป็นหลัก งานและครอบครัวเป็นสิ่งที่ฟ้าลิขิตมา ให้เราต้องดูแล แต่เพื่อนเป็นแค่ความบังเอิญ ซึ่งฟ้าให้มาเจอ ผมก็เลยให้เพื่อนเป็นอันดับหลังเลยณณตอนนี้ งานอดิเรกก็ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะสังสรรค์เจอเพื่อนฝูง ขับรถมอเตอร์ไซค์ขับ ผมจะเป็นคนชอบขับรถมอเตอร์ไซค์ขับไปกับเพื่อนขับไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวโน่นเที่ยวนี่แต่หลังจากที่มีลูกตอนนี้กิจกรรมประเภทนี้ก็จะเริ่มลดน้อยลดน้อยลงมาแล้ว เพราะกลับไปให้ความสำคัญกับลูกเป็นหลัก ครับ อยากจะฝากของคนที่เริ่มต้นในการทำธุรกิจนะครับ เขาบอกว่า กายพร้อมใจพร้อมอุปสรรค ก็แค่ทางผ่าน ง่ายๆเลยครับสั้นๆถ้าเรารอให้พร้อมก็ไม่มีวันที่จะได้ทำอะไรอะครับ ครับ ฝากถึงลูกค้าที่สนใจจะใช้บริการผมหรือจะทดสอบ ก็สามารถ ติดต่อผมได้นะครับคอนเซปต์ในการ ทำงานของผมคือเรียกง่ายใช้คล่องและมีความจริงใจในการทำธุรกิจครับ